เป็นยังไงบ้างครับซาฟารีเวิลด์ผมดูน่าจะดีนะ
ก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย เพิ่งออกมาจาก ไอ ซี ยู ครั้งนี้
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
<laughs> ก็เราเจอโควิดไปไง
อ๋อเออใช่ ธุรกิจที่หล่อเลี้ยงและอยู่ได้ด้วยการที่ต้องมีคนมาเที่ยวแล้วช่วงโควิดไม่สามารถมีคนมาเที่ยวได้เลยไอ้เงินที่หมุนเวียนค่าอาหารสัตว์ค่าพนักงานค่าดูแลมหาศาลเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขาดทุนไปเยอะไหม
ประมาณ สามพัน ล้าน
สามพันล้าน
อย่างที่ดิสนีย์เนี่ยนะเบอร์รู้ไหมว่าค่าตั๋วบัตรค่าบัตรเข้าประชมเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้เขา
เออไม่รู้
มันแค่หนึ่งในแปดเองนะ
เหรอ
ใช่ของเราทุกวันเนี่ยมันยังแค่ครึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นเรายังต้องทำอีกเยอะเข้ามาที่ซาฟารีทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราพยายามเนี่ยก็คือว่ามีสิ่ง attraction นะมี activity รวมถึงอาหารการกินที่ลูกค้าเข้ามาเลยเนี่ยก็อาจจะจับจ่ายใช้สอยเพิ่ม คือมาที่เนี่ยเนี่ยหลักๆก็คือมาดูโชว์เจ็ดโชว์ ใช่แล้วก็เสริมด้วยพวกกิจกรรมเพราะฉะนั้นทุกๆก้าวที่เราเดินไปเนี่ยเราก็จะมีความมีกิจกรรม
อ๋อ
อันนี้ก็เลี้ยงม้าแคะ
เนี่ยก็มีรายได้เสริมจากการให้อาหารอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ส่วนโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่พี่ค่อนข้างภูมิใจเพราะว่าพี่เป็นคนออกแบบเอง <laughs> จากศูนย์เป็น Open Air Studio เป็นสตูดิโอถ่ายภาพกลางแจ้งแบบธรรมชาติแห่งแรก เสือลิงนกมีหมดเรามีดารารอคุณอยู่
น่ารักนะเนี่ยแล้วต้องไปซื้อป่ะ
ใช่ ก็ต้องซื้อคูปอง
อันนี้พี่คิดเอง
เนี่ย ได้ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
เราเรียกว่า Safari Feeding อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่เหมือนกันนะก็เพิ่งเริ่มปีนี้
ค่าบริการเท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อย บาทคือหลายคนบอกว่ามา Safari Park เนี่ยเราก็เห็นแต่เจ้าหน้าที่เราเองเข้าไปเลี้ยงตอนนี้เราก็เลยชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถนี้เลยนะแล้วลองเลี้ยงเองดู
โอ้ย โอ้ย
มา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 เต็มตัวนะ
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
อ่ะเบาก่อนนี่
พี่เอาเลย
<laughs> เอามา
Big Cat โอ้โห พี่บอกผมว่า Disneyland Universal Studio พวก Man-made Attraction เหมือนเราค่าตั๋วเข้าชมเป็นเพียงแค่หนึ่งในแปดของรายได้เขาทั้งหมด
ใช่แล้ว
ของพี่ยังห้าสิบ ห้าสิบอยู่แล้วพี่จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ได้ไหม
ก็ต้องพยายามอันนี้คือเป้าหมายเพราะพี่คิดว่ากิจกรรมที่ให้ลูกค้าเข้ามาใช้เงินเนี่ยมันเป็นเงินที่ลูกค้าที่ลูกค้าเขาอยาก spend เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ spend ก็ได้อย่าง Safari Feeding เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทมันแพงกว่าค่าตั๋วเลยแต่ช่วงนี้เต็มทุกรอบนะ Memory ของคนเนี่ยหรือเรียกว่าประสบการณ์ของคนเนี่ย พี่ว่ามันตีค่าไม่ได้ เรารู้สึกว่าเรา spend ตรงนี้เราคุ้มไง เพราะเรา spend เพื่อ experience มันไม่ได้วัตถุถ้าคนยอมจ่าย เพราะว่าเบอร์คิดว่าอยากจะทำอย่างนี้ไปแอฟริกามาเท่าไหร่อ่ะพี่ว่าล้านหนึ่งยังไม่ได้เลยครับ ใช่ ยังไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นต่างชาติมาเขาก็รู้สึกว่าคุ้ม
เออ